ทุกคนครับ ก่อนที่ทุกคนจะด่าใครเนี่ย ทุกคนต้องคิดให้ดีก่อนนะครับ และผมก็อยากให้ทุกคนน่ะ เลิกด่าพวกเขาว่าเหี้ยสักที เพราะทุกคนด่า ว่าพวกเหี้ยเนี่ย ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย วันๆไม่ทำเหี้ยอะไรเลย เขาก็เลยรีบออกมา ทำเหี้ยตอนตีหนึ่งเลยนะครับ ทุกคนไม่ทำแบบนี้นะครับ เพราะจริงๆแล้วทุกคนน่ะเข้าใจผิดมากๆรู้ไหม ตลอด7 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาทำเหี้ยไว้เยอะมากแล้วครับ ทุกคนจะบอกว่าเขาไม่ทำเหี้ยอะไรเลยไม่ได้ครับ ไม่ถูก เขาทำเหี้ยมาเยอะมากแล้วครับ ทุกคนเข้าใจให้ถูกนะ ผมคิดแบบนี้ครับ อันนี้ความคิดผม ถ้าทุกคนคิดแบบไหน คอมเมนต์มาบอกกันนะ ผมอยากรู้ความคิดทุกคนเหมือนกัน